บรรยากาศยามค่ำนะครับ วันนี้ได้ทดลองไฟ บางส่วนนะครับ ยังไม่หมด ยังติดไม่ทัน ติดเสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เดินสายค่ำก่อน เหลือเก็บรายละเอียดข้างในอีก อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ อลองเป็นบางส่วน อันนี้ตั้งได้สองชั้นนะครับ ติดสายไฟ ตามหน้างาน ครับ อันนี้ก็รันลอยทาง อันนี้ยังไม่ติดนะครับ ด้านในยังเดินปลั๊กไม่เสร็จ เดี๋ยวเก็บสายพวกนี้น่าจะเสร็จ อันนู้น ฝั่งนู้นนะครับ หกร้อยกว่าเมตร แล้วอีกด้านหลัง ด้านหลังสามร้อยกว่าก็หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไฟทางนู้นยาวไปนู่นเลยครับ แสงริบหรี่เลยนู่นนะครับ หนึ่งกิโล แล้วก็จะมีในซอยอีกนะครับ จะมีในซอยลานจอดรถอีกนะครับ บางส่วนนำมาให้ชมแค่นี้ก่อนครับ วันนี้ รถเยอะนะครับตอนค่ำ